พลูด่างนะครับกำลังเป็นกระแสนะครับด้วยกระแสแล้วก็ราคาค่อนข้างดีมากนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ พลูด่างนะครับ กระแสกำลังมาแรงนะครับ แล้วก็ค่อยติดตามมึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่น มื้อที่สองเพิ่นสิมื้อนี้ก็นะครับ มา อบรมนะครับ ผมเกษตรนะครับเด้อเกษตร ไอ้ยุคใหม่นะพี่น้องเขาเอิ้นอีหยังนะพี่น้องเดี๋ยวอ่านมันก่อนเด้อ นะครับ การเข้าอบรมหลักสูตรนะครับ พัฒนาเกษตรรุ่นใหม่นะครับเด้อหรือ Young Smart Farmer นะครับเด้อพี่น้องหลายจังหวัดมีนะครับ ตัวนี้เขาอยู่ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่อยู่ในตัวเมืองโคราชนะครับเด้อตำบลเหมือนไวนะครับ จังหวัดโคราชนะครับ อยู่ในตัวเมืองนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็มาอบรมนะครับ หนึ่งคืนกับอีกสองวันนะครับ ตอนนี้ก็บ่ทันได้เข้าไปอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็อยู่หน้า โครงการเนื่องพระ มาจากพระราชดำริเลยนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมบ่เคยมาเที่ยครั้งแรกนะครับเด้อ เดี๋ยวก็มา สองโมงครึ่งนะครับ นัดสองโมงครึ่งแต่บ่ทันได้เข้าไปพี่น้อง มาฮอดพอดีเป๊ะเลยนะครับ จากตัวอำเภอคงมาตำตำบลเหมือนไวนะครับ โคราชบ้านเฮานะครับ ตอนนี้ครับนี่ครับ มีป้าย ศูนย์การเรียนรู้ประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรสปกนะครับ ตัวนี้นะครับ ศูนย์บ่มเพาะ เกษตรรุ่นใหม่จังหวัดโคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับเด้อตัวนี้นะครับ ครับ มาถึงมาถึงนะครับ หาหม่องจอดรถก็บ่ค่อยมีนะครับ เห็นบ่ นี่แหละเดี๋ยวเราติกล่าวย่างเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ มาอบรมนำเพิ่นนะครับ พอดีเกษตรอำเภอ นะครับ ส่งตัวมาเลยนะครับ งามมากนะครับ เห็นบ่ ส่งตัวมาเรียนรู้การเกษตรเพื่อนำไปนะครับ ไอ้พัฒนานะครับ ชุมชนหรือว่าพัฒนาไอ้ นั่นแหละส่วนเกษตรของเฮานะครับ ให้เป็นรูปธรรม แล้วก็ความรู้ที่ได้แน่นหลายกว่าเก่าอีกนะครับ และที่ไปลองเบิ่งนะครับว่ามีหยังแหน่นะครับเด้อข้างในนะครับเด้อ นะครับ จุดเรียนรู้หม่อน นะครับ ผล สดนะครับเด้อนี่หลายอย่างนะครับเดี๋ยวที่ได้ ถ้ามีโอกาสก็จะได้อัพคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เฮาอบรม แล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับเด้อ ศูนย์บ่มเพาะนะครับ เกษตรรุ่นใหม่นะครับ โคราชเฮา นี่ครับกำลังเคยอาจที่ได้มานะครับ อันนี้จะเป็นครั้งที่หนึ่งบ่ครับ ผมก็บ่แน่ใจ นี่ครับหม่อนใบยังงามนะครับ พวกป้ายนะครับ ศูนย์บ่มเพาะเกษตรรุ่นใหม่นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ เป็นป้ายไว้นิ้วไว้ให้เฮาเบิ่งนะครับเด้อ แผนที่เครือข่ายศูนย์บ่มเพาะนะครับ จุดต่างๆนะครับเด้อ
วันนี้เป็นการอบรมนะคะ ไปช่วยดูแลที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อภาคการเกษตรที่ยั่งยืนของเราต่อไปนะคะเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ
การของเราอ่ะคือ Young Smart เนี่ยเรามีวิธีการกระบวนการในการพัฒนาก็คือพัฒนารายบุคคล เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมาจากแต่ละที่มีความโดดเด่นและแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นกระบวนการพัฒนาเนี่ยจะเป็นรายบุคคล แต่วิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะเป็นกระบวนการกลุ่ม หมายความว่าเจ็ดคนขึ้นไป ถ้าท่านทำงานทำงานเป็นกลุ่ม ก็ไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วจะได้รับการพัฒนาแบบกลุ่มเข้าไปเพิ่มเติมอีก ถ้าท่านอยู่ในพื้นที่แล้วมีคนที่แบบมีแนวคิดเดียวกันกับท่านเนาะ ก็ไปหากลุ่มแก๊ง แล้วก็ไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชนได้ ก็จะมาอยู่ภายใต้การดูแลของน้องจอยนะคะ
ท่านเสียสละเวลานิดนึงแต่ท่านมาท่านจะมีความสุขนะครับ อยู่ที่นี่ เพราะ ถ้าท่านไม่ เพราะฉะนั้นมาในวันนี้นี่สามสิบสองอำเภอในอย่างน้อยท่านมีไลน์กันแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเชื่อมไลน์ให้ท่าน
จากเฮาไอ้นะครับอบรมนะครับเด้อ
นะครับ
จากเช้ามาฮอดเที่ยงนะครับพักกินข้าวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็สิมาชม สวนนะครับ พ่อใหญ่โชคนะครับหรือ โชคฟาร์มบ่พี่น้องนะครับเกษตรฟาร์มบ่นะครับอันนี้เราก็มีพวกนี่แหละ ไม้ด่าง พลูด่างนะครับเด้อมีหลาย หลายอย่างนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นว่ารายได้ก็หลายบาทนะครับเด้อที่เพิ่นเฮ็ดมานะครับ พุ่นน่ะมีแต่งามๆเด้อครับเด้อ ตัวนี้นะครับ พลูด่างนะครับกำลังเป็นกระแสนะครับเด้อกระแสแล้วก็ราคาค่อนข้างดีมากนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ พลูด่างนะครับกระแสกำลังมาแรงนะครับ แล้วก็คอยติดตามเบิ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่น มื้อที่สองเพิ่นสิ พาไปเบิ่งสวนเพิ่นนะครับยี่สิบกว่าไร่นะครับเพิ่นเฮ็ด พวกหม่อนนะครับเด้อหม่อนกินลูกแล้วก็หลายอย่างนะครับผมก็บ่ทันเห็นดอกได้ยินแต่เพิ่น นะครับตอน อบรมนะครับเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับเด้อตัวนี้ <coughs> เลยพาไปเบิ่งทางนั้นอีกนะครับ นะครับมีมีมีหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ ผู้ใหญ่โชคนะครับเราได้รับรางวัลโอ้หลายอย่างครับผู้ใดเข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้เด้อครับเด้อ เพิ่นดังนะครับ ผู้ใหญ่โชคนะครับ อยู่นี่ละอยู่โคราชเฮานี่แหละครับ เกษตรรอบเมืองนะพี่น้อง ตัวนี้ ก็มีอีกนะครับมีอีก กำลังเฮ็ดอีกเพิ่มอีกนะครับหลายค่อยๆขยาย ไปเรื่อยๆนะครับเป็นผ้าหัวนะครับเด้อ ตัวนี้ กับผ้าเบิ้งนะครับแต่ค่อยติดตามเบิ้งอีกนะครับในการอบรมครั้งนี้นะครับหนึ่งวันเอ้ยหนึ่งคืนกับสองวันนะครับ ก็มีอยู่ประมาณห้าสิบกว่าคนนะครับก็ถือว่าก็หลายเติบอยู่นะครับ อำเภอละแค่สี่ห้าคนหรือสองสามคนเท่านั้นนะครับ ที่มาอบรมกันอยู่โคราชนะครับ ศูนย์บ่มเพาะนะครับเกษตรรุ่นใหม่นะครับเด้อโคราชบ้านเฮานี่แหละ ทางอำเภอเพิ่น นะครับ สมัครหรือว่าลงชื่อมานะครับ ที่ว่าคนเด่นๆในอำเภอเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮ็ดเกษตรนะครับส่งมานะครับเด้อเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่นนี่ต่ออีกนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นนะครับต้นหม่อนนะครับเด้อที่พาไปเบิ่งลูกนะครับ ต้นหม่อนเราบักหลายเลยนะครับต้นไหน บ่ นี่ครับลูกหม่อนนะครับเด้อ ลูกหม่อน ออกออกลูกเต็มเลยนะครับเพิ่นมีฮอดโรงโรงงานแปรรูปนะครับเด้อนั่นเห็นบ่ข้างหลังเฮา แปรรูปนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกหม่อนลูกใหญ่ด้วยนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ คร่าวๆนะครับมื้อนี้ ในเพิ่นติดตอนแล้วมันสิออกจังซี่นะครับเดี๋ยวสิได้ความรู้ให้ดอกพี่น้อง วิธีการ เงาใหญ่แล้วนะครับเพิ่นใช้ระบบน้ำนี่แหละสาย พี อี นะครับ รู้สึกว่าจะประมาณเจ็ดหุ่นนะครับ นี่ท่อนะครับแล้วก็ ปลูกในวงบ่อนะครับให้น้ำด้วยสายยางน้อยนะครับต่อจากสาย พี อี นะครับ นี่นะครับนี่เห็นบ่ หม่อนแล้วก็ใบใหญ่พร้อมนะครับหม่อน เปียกกำลังแตกใบเต็มอยู่งาม <coughs> วิธีการเพิ่นก็ สงสัยสิเป็น เลื่อยเอาบ่ครับนี่ เลื่อยก็บ่ต้องกันหนีบเอานะครับตัวนี้ ฟังคุณเพิ่นเป็นอุโมงค์นะครับเดี๋ยวพาไปลอดอุโมงค์หม่อนนะครับเด้อ แต่ว่าลูกของเขาดกมากนะครับนี่ ดกอีหลีนะครับ เห็นบ่ ลูกหม่อนนะครับ แล้วก็จะมีพวก อย่างหมู่เดี๋ยวพาไปเบิ่งจุดนั้นนะครับ <coughs> มาอบรมเด้อพี่น้องเด้อนะครับเสียสละเวลาแค่ ประมาณสองมื้อนะครับเด้อ เพื่อหาความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วก็เจอเพื่อนเกษตรยุคใหม่รุ่นใหม่ๆนะครับ เพิ่มพูนความรู้นะครับหรือสิ่งที่เราบ่ทันได้รู้นะครับ หรือ สิ่งที่เราบ่ทันได้มีเทคนิคนะครับเราก็อาจสิได้ จาก การอบรมในครั้งนี้พร้อมนะครับ เราอาจสิรู้บ่ทันได้พอนะครับเราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อว่าเอาไปพัฒนาสวนเกษตรเราแล้วก็ ส่งต่อคนรุ่นหลังหรือว่าชุมชนเรานะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ แล้วทีนี้เราก็เป็นผู้เสียสละนะครับให้มา นี่แหละมาอบรม แล้วเราก็ไปต่อยอด ไปสอนต่อให้กับชุมชนเรานะครับเพื่อเฮ็ด เกษตรแบบยุคใหม่นะครับเฮ็ดเกษตรจั่งใดครับเพื่อสิสร้างรายได้ให้ กับชุมชนให้มีรายได้กันนะครับ นี่แหละก็คือเสียเวลามาเสียสละมาสองมื้อนะครับ วันนี้ กะสิพ้อเรื่อยๆนะครับในการอบรมครั้งนี้แต่ว่าผมสิบ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นอบรมให้เบิ่งนะพี่น้องเพราะว่าเราก็ ฟังเพิ่นอบรมนะครับแต่ว่าก็นอก เวลาพักเที่ยงพักหยังนะครับหรือว่าอยู่จุดใดต่างๆเดี๋ยวผมก็สิได้นี่แหละ ถ่ายทอดให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับกัน นะครับว่าเรามาอบรมอยู่ไสนะครับแล้วสิไป เบิ่งป้ายนะครับเด้อ นี่ นี่แหละมีหลายอย่างนะครับอยู่โคราชเฮานี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มประตู <laughs> นี่ครับอุโมงค์อุโมงค์หม่อนนะเพิ่นเฮ็ดดีๆนะครับเห็นบ่เพิ่นผูก เอาคลิปเป็นท้ายหลัดเลยนะครับอุโมงค์หม่อนนะครับ ตัวนี้เฮ็ดอยู่ในสวนเฮาก็ได้เด้อพี่น้องนะถ้าผู้ใดมีไอเดียนะครับ พันธุ์หม่อนเพิ่นก็มีนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเพิ่นกำลังชำอยู่นะครับ พันธุ์หม่อนนะครับ ปลูกมาโดนนะครับเบิ่งเงาเงาหม่อนนะครับ สามารถปลูกได้ทุกหม่องนะครับหม่อน เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเป็นอุโมงค์อย่างดีนะครับตัวนี้ นี่ เห็นบ่ครับ สวยงามนะครับ เพิ่นตัดตัดได้ว่าจักรอบนะครับให้มันขึ้นใหม่ เนี่ย เป็นวงบอนะครับ นี่เด้อครับด้านหน้าพี่น้องเด้อนี่ครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าพี่น้องมาบ่ถึงนะครับ โชคโคราชฟาร์มนะครับสวนมะนาวโชคโคราชฟาร์มนะแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดบักนาวนะครับเด้อเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านพร้อม นะครับ ผู้ใหญ่โชคนะครับเอิ้นนะครับหรือว่าเขาไปเบิ่งในหลายๆสื่อออนไลน์นะครับเขาไปเบิ่งได้นะครับเด้อ ได้รับรางวัลหลายๆอย่างนะครับเราเก่งมากนะครับ บุคคลที่เป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็เป็นต้นแบบเลยนะครับในการเฮ็ดเกษตรรุ่นใหม่นะครับ ในศูนย์บ่มเพาะเกษตรรุ่นใหม่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม สำนักงานส่งเสริมพัฒนาเกษตรที่เจ็ดนะครับโคราชเฮานะครับเด้อ นี่แหละป้ายต่างๆนะครับ นี่ ได้รับรางวัลเยอะมากนะครับผู้ใหญ่โชคนะครับเด้อ เป็นเกษตรตัวอย่างเป็นเกษตรที่ว่า คนนะครับ รุ่นใหม่ๆเอาเป็นอย่างอย่างแล้วก็อันนี้ครับได้เข้าอบรมนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทั้งนั้นอีกนะครับ ตอนนี้เขาก็มาจุดนี่แหละเพิ่นเฮ็ดพืชออร์แกนิกนะครับเด้อ อันนี้กำลังปลูกอะไรเอ่ย ปลูกพืช กวางตุ้งบ่โอ้สลัดนะครับสลัดสลัดกวางตุ้งว่าซั่นเป็นสลัดนะครับนี่ เดี๋ยวคงเฮาคงจะได้เบิ่งนะครับเด้อเบิ่ง คร่าวๆก่อนเพิ่นเฮ็ดดีๆนะครับ น้ำไหลตลอดเวลานะครับ เห็นบ่พี่น้อง สลัดนะครับเพิ่นปลูกสลัดใน ในโฟมบ่พี่น้องเห็นบ่ต้นสลัดในโฟมแล้วก็มีน้ำเลี้ยง นะครับ มีน้ำวิ่งผ่านตลอด สวยงามนะครับ นี่เป็นหม่อนเพิ่น เพิ่นช้ำมาเลยนะครับเห็นบ่ ต้นหม่อนนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับลูกมันใหญ่นะครับลูกใหญ่พิเศษด้วย ลูกของหม่อนนะครับนี่ อู้หลายหลายหลายร้อยต้นนะครับ นี่แค่ในบ้านเรานะครับบ่ทันได้ออกไปสวนเรานะครับเด้อต้นนี้ หม่อนนะครับมีแต่ตามงามนะครับกำลังแตกนี่ ช้ำนะครับช้ำแล้วรดน้ำนะครับ หม่อน เนี่ยพืชออร์แกนิกนะครับ สวยงามนะครับเด้อคุณ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้ผมอบรมแล้วผมเดี๋ยวคอยปล่อยคลิปให้พี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ นี่แหละ ในการอบรมนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับ อันนี้บ่เนี่ยอาจสิได้มาอีกตอนเพิ่นได้ พามาเบิ่งฐานต่างๆนะครับอบรมหม่องจุดต่างๆเดี๋ยวผมก็สิอัพคลิป ถือกล้องให้พี่น้องแล้วก็ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งพร้อมนะครับเด้อ นี่แหละ โอเคเนาะพี่น้องนะครับผมขอติดตามคลิปต่อไปนะครับ นี่การในในการอบรมในครั้งนี้ของผมนะครับเด้อ